ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้านบทที่ 3862 3863 บทที่ 3862 ทว่าชายคนนี้กลับไม่กล้าวิ่งตรงเข้าไปในร้านของตัวเอง เขาวิ่งออกจากห้างไปยังทิศตรงกันข้าม แล้วจึงวิ่งรอบห้างไปอีกหนึ่งรอบใหญ่ก่อนจะวิ่งกลับไปยังร้านของตัวเอง และคุณแม่ที่อุ้มลูกน้อยไว้ในอ้อมแขนคนนั้นก็ไม่สามารถไล่ตามเขาได้ทัน เธอจึงทำได้เพียงปล่อยให้เขาหนีไป เมื่อกลับไปถึงร้านวิเวียนก็ถึงกับหอบ ยังไม่ทันได้หายใจหายคอดีก็เห็นเพื่อนร่วมงานร้องไห้ราวกับว่าโลกกำลังจะแตก สีหน้าท่าทางของแต่ละคนดูเหมือนกับทำเงินล้านหายไปยังไงยังงั้น โดยเฉพาะผู้จัดการร้านที่ตาแดงเหมือนเพิ่งจะผ่านการร้องไห้มาได้ไม่นาน ดังนั้นเขาจึงรีบก้าวไปข้างหน้าและถาม ผู้จัดการคุณเป็นอะไรไปมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ผู้จัดการร้านมองมาที่เขาก้าวไปข้างหน้าและเตะเขาลงกับพื้น ด่าทออย่างโกรธจัดหวางต้าหลงแกแม่งไอ้สาระเลวคราวนี้เหล่าจื้อถูกแกทำร้ายอย่างน่าอนาถ เมื่อเพื่อนร่วมงานคนอื่นๆเห็นเขากลับมาแต่ละคนก็โกรธเกรี้ยวทันทีเพื่อนร่วมงานชายหลายคนปรี่เข้าไปเตะต่อยเขาอย่างบ้าคลั่งหนึ่งในไม่กี่คนตะโกนขึ้นว่า ไอ้สาระเลวหวังต้าหลงแกแม่งขุดหลุมฝังเราทั้งร้านฉันจะตีแกให้ตาย บัดซบฉันจะต่อยไอ้เชี่ยนี่ให้ฟันมันร่วงหมดปากเลย จะอัดมันให้ยับเลยเพื่อนร่วมงานหญิงหลายคนก็ไม่น้อยหน้า พวกเธอใช้โอกาสนี้ตบไปที่หน้าของเขาสองครั้ง โดยหนึ่งในนั้นตะโกนอย่างบ้าคลั่ง หวังต้าหลงแกทำลายอาชีพของฉัน ฉันจะสู้ตายกับแก หวังต้าหลงเป็นชื่อจริงของวิเวียน อย่ามองว่าที่ร้านของพวกเขาแต่ละคนต่างก็ใช้ชื่อภาษาอังกฤษกันหมด อย่างทอมมี่เฮเลน เอลิซาเบธอะไรนั่นชื่อเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นชาวต่างชาติ แต่พอพวกเขาควักบัตรประจำตัวออกมาจริงๆลี่จวนเจี้ยงกัว เสียฉินฟู่กุ้ยมากมายนับไม่ถ้วนในเวลานี้หวังต้าหลงทั้งสับสนทั้งช็อกกับแรงเตะต่อยของฝูงชน เขาเอามือกุมศีรษะพลางกลิ้งไปมาบนพื้นพลางตะโกน แม่เจ้าช่วยด้วยพวกเธอตีฉันทำไมฉันไปยั่วโมโหพวกเธอหรือว่าล่วงเกินพวกเธอตอนไหน รองผู้จัดการร้านคว้าคอเสื้อของเขา ก่อนจะส่งกำปั้นพุ่งเข้าใบหน้าของเขาอย่างจัง เลือดกำเดาไหลออกจากรูจมูกทั้งสองข้าง พลางด่าทอ แกไอ้ฉิบหายยังมีหน้ามาถาม สำนักงานใหญ่ที่ฝรั่งเศสเพิ่งจะส่งอีเมลมา ก็เพราะการเพิ่มจำนวนการจับคู่ซื้อสินค้าที่ไร้ยางอายของแก สำนักงานใหญ่ฝรั่งเศสจึงแจ้งชื่อของร้านเราและชื่อจริงพวกเราทุกคนทั่วทั้งในเครือบริษัทอีกทั้งยังไล่เราออกทันทีเนื่องจากเราขาดจรรยาบรรณในวิชาชีพและกล้าแตะเส้นตายของกลุ่มบริษัท และแม้แต่หน้าร้านก็ต้องปิดทันที เตรียมตัวรอทางสำนักงานใหญ่ส่งคนมาตรวจนับสินค้า หลังจากเช็คบัญชีแล้วจะทำการปิดร้านอย่างเป็นทางการ แบรนด์หรูกว่าครึ่งโลกล้วนอยู่ในมือของทางกลุ่มบริษัท ตอนนี้เราถูกแจ้งไปทั่วทั้งกลุ่มแล้ว ต่อไปจะไม่มีแบรนด์หรูร้านไหนจ้างพวกเราอีก พวกเราทุกคนถูกแกะอำลายอนาคต หวังต้าหลงตกตะลึงโดยสิ้นเชิงเขาโพล่งออกมาโดยไม่สนใจความเจ็บปวดใดๆ ผู้จัดการฉันผิดไปแล้วรายการซื้อของวันนี้ฉันไม่ได้ขอให้เขาจับคู่ซื้อสินค้ามากขนาดนั้น ตัวเขาเองต่างหากที่ต้องการจะจับคู่ซื้อสินค้ามากแบบนั้น ผู้จัดการร้านต่อยเข้าหน้าของเขาอีกหมัดแล้วต่อว่า ไอ้ฉิบหายยังจะปากแข็งอีก ก็เพราะแกเห็นเงินแล้วแม่งตาโตแต่ไหนแต่ไรกระเป๋าในร้านของเราใบนั้นก็ไม่เคยจับคู่ซื้อสินค้าเกิน300,000ถ้าแกแม่งใช้หัวคิดจริง ทำไมแกไม่บอกลูกค้าให้ชัดเจนบอกเขาไปว่าแค่ต้องจับคู่ซื้อ300,000หยวนเท่านั้นก็เพียงพอแล้ว ฉัน หวังต้าหลงตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่ง ไม่นานเขาก็พูดราวกับติดอ่าง ฉันคิดแค่ว่าตัวเองจะสามารถทำเงินได้มากขึ้นเท่านั้นเอง อีกอย่าง นี่ยังเป็นความเต็มใจของตัวเขา ไม่ว่าฉันจะพูดอะไรก็ขึ้นอยู่กับเจ้าของเงินเองไม่ใช่เหรอ พูดถึงตรงนี้เขาก็นึกเรื่องรถปอร์เช่ขึ้นมาได้ จึงรีบถามอย่างประหม่าว่า ใช่แล้วผู้จัดการ กลุ่มบริษัทไล่เราออกแล้ว งั้นค่าคอมมิชชั่นเดือนนี้ของฉันล่ะจะจ่ายตอนที่ทำเรื่องลาออกเสร็จแล้วหรือรอจ่ายพร้อมเงินเดือนเดือนหน้าและเงินเดือนเดือนนี้ บทที่ 3863 ผู้จัดการร้านไม่คิดไม่ฝันว่าหวังต้าหลงจะโพล่งประโยคนี้ออกมาจากปาก สิ่งนี้ทำให้เขาเดือดดาลด้วยความโกรธ เขาขบเคี้ยวเคี้ยวฟันด่าทอ ไอ้ฉิบหายแกนี่มันโลภจริงๆ พวกเราถูกไล่ออกเราจะไม่ได้รับเงินชดเชยจากการถูกไล่ออกเลยแม้แต่แดงเดียวและทางกลุ่มบริษัทยังบอกอีกว่าเราได้สร้างความเสียหายอย่างร้ายแรงให้กับแบรนด์ ดังนั้นจึงขอสงวนสิทธิ์ในการฟ้องเรา ดีไม่ดีเราอาจจะต้องจ่ายเงินชดเชยให้กับทางกลุ่มก็เป็นได้ หวังต้าหลงราวกับถูกฟ้าผ่าดวงตาของเขามืดลงจนเกือบจะล้มพับลงไป ต้องขอบคุณเพื่อนร่วมงานหญิงคนหนึ่งที่ถือแก้วน้ำเย็นสาดใส่หน้าเขา ถึงได้ทำให้เขาฟื้นคืนสติอีกครั้ง ช่วงเวลานี้เขาคร่ำครวญเสียงดัง ทำไมถึงเป็นแบบนี้ไปได้ ถ้าไม่จ่ายค่าคอมมิชชั่นให้ฉันแล้วฉันจะเอาอะไรไปรับรถละ ฉันเพิ่งจะจ่ายเงินมัดจำ100,000 หยวนไป ถ้าเดือนหน้าไม่สามารถรับรถได้เงิน100,000 หยวนจะไม่ใช่เขวี้ยงหินลงแม่น้ำไปเปล่าๆหรอกหรอ ฉันเก็บเงินมาตั้งนานกว่าจะเก็บได้100,000 หยวนทั้งหมดเป็นเงินที่แลกมาด้วยน้ำพักน้ำแรงของฉัน มาถึงขนาดนี้แล้วยังจะมาคิดถึงเรื่องรถอีก ผู้จัดการร้านที่โกรธจัดจนไม่มีอารมณ์จะต่อยเขาอีกต่อไป ทำได้เพียงเขวี้ยงเขากลับลงไปที่พื้น ก่อนจะเอ่ยเสียงเย็นว่า หวังต้าหลงแกนี่มันเกินจะเยียวยาจริงๆ พรุ่งนี้ทางกลุ่มจะส่งคนมาจัดการขั้นตอนการเลิกจ้างให้พวกเรา จากนี้ร้านจะไม่เปิดให้บริการอีกต่อไป แกกลับไปคิดให้ดีว่าต่อไปจะเอายังไงกับอนาคตตัวเอง เพื่อนร่วมงานชายคนหนึ่งพูดอย่างขุ่นเคือง ผู้จัดการคุณปล่อยไอ้คนชั่วนี่ไปง่ายๆได้ยังไงผู้จัดการร้านถอนหายใจก่อนจะชี้ไปที่หวางต้าหลง ซึ่งใบหน้าเต็มไปด้วยเลือดแล้วถามชายคนนั้นว่าเขามีสภาพถึงขนาดนี้แล้วต่อให้เราฆ่าเขาแล้วจะมีประโยชน์อะไร ตีเขาให้ตายทางกลุ่มก็ไม่มีทางยอมละเว้นโทษให้พวกเราหรอก ไม่มีอะไรมากไปกว่าการที่เท้าหน้าก้าวออกจากร้านแล้วเท้าหลังก้าวเข้าคุกทุกคนต่างพูดไม่ออก พวกเขารู้สึกเกลียดหวังต้าหลงจริงๆ แต่อย่างที่ผู้จัดการพูดต่อให้ฆ่าหวังต้าหลงตอนนี้แล้วจะมีความหมายอะไร เมื่อคิดถึงตรงนี้ทุกคนก็รู้สึกเหมือนลูกบอลที่ถูกปล่อยลม แต่ละคนก้มหน้าลงอย่างท้อแท้ใบหน้าเต็มไปด้วยความเจ็บปวด เวลานี้ผู้จัดการร้านถอนหายใจแล้วเอ่ยปากว่า เอาล่ะทุกคนเลิกงานกลับบ้านกันก่อนพรุ่งนี้เมื่อคนของทางกลุ่มมาถึง ฉันจะแจ้งทุกคนให้มาทำเรื่องลาออกพนักงานขายหญิงหลายคนเดินร้องไห้ออกไป แม้ว่าพนักงานขายชาย 2-3 คนจะไม่สบายใจเล็กน้อย แต่พวกเขาทั้งหมดก็แยกย้ายกันกลับไปแต่โดยดี หวังต้าหลงทรุดตัวลงกับพื้นพร้อมกับเลือดนองเต็มหน้า ในหัวยังคงคิดถึงค่าคอมมิชชั่นและรถปอร์เช่ 718 ของเขา จู่ๆก็มีความคิดแวบเข้ามาในหัวเขารีบควักมือถือออกมาแล้วโทรหาเพื่อนของตัวเองที่ทำงานในเต็นท์ขายรถคนนั้น ทันทีที่ต่อสายติดเขาก็รีบถามอีกฝ่ายว่า เสี่ยวปินรถคันนั้นฉันไม่ต้องการแล้วคุณช่วยคืน100,000 หยวนนั่นให้ฉันได้ไหม เมื่ออีกฝ่ายได้ยินดังนั้นก็โพล่งออกมาทันทีว่า คุณล้อผมเล่นใช่ไหมผมขับรถไปที่โกดังทั้งยังปิดผนึกให้คุณเรียบร้อย รอจนกว่าคุณจะมารับรถในเดือนหน้า ตอนนี้คุณกลับบอกผมว่าคุณไม่ต้องการรถแล้ว แกล้งผมเหรอ ไม่ใช่ หวังต้าหลงรีบกล่าว เสี่ยวปินเรื่องนี้พูดแล้วมันยาวเหตุผลหลักๆคือเกิดปัญหากับค่าคอมมิชชั่นของฉันในเดือนหน้า ดีไม่ดีฉันอาจจะไม่ได้รับเงินก้อนนี้แล้ว ถ้าไม่ได้รับเงินก้อนนี้ ฉันยังจะเอาอะไรไปรับรถได้อีกเล่า